วันนี้เราอยู่กับเจ้า Unicorn Full Armor Gundam Unicorn Mode นะทุกคนเป็นของค่ายอะไรไม่รู้อะแต่ว่ากล่องกล่องก็ถือว่าดูดีนะทุกคนกล่องก็คือก๊อปของแท้มาเป๊ะเลยเนี่ยดูข้างๆกล่องสิข้างๆกล่องเนี่ยก็คือแบบซีล็อกของแท้มาเลยนะเห็นไหมเนี่ยข้างซ้ายข้างขวา เหมือนกันเป๊ะด้านข้าง detail ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมเรามีบอกว่าอาวงอาวุธมีกี่ชงกี่ชิ้นตรงไหนจุดขยับได้บ้างเนี่ยแล้วก็พอข้างในกล่องเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเจอแผงสีขาว ซึ่งบอกเลยว่า detail ดีนะทุกคนนี่เส้นเส้นคมนะ detail แสงสีขาวก็คือดูดีนะแต่ไม่รู้เรื่องตอนประกอบจะเป็นยังไงแต่ว่าพวกเนี่ยเห็นไหม part โครงข้างใน part อาวุธหรือว่า detail ต่างๆของพวก part อาวุธก็ถือว่าคมชัดดีนะทุกคนถือว่าเป็นค่ายนี้ทำออกมาดีนะทุกคนถึงจะไม่รู้ว่าค่ายอะไรก็เถอะแต่มันทำออกมาดีนะเนี่ยดูทง detail เนี่ยแล้วก็ขี้พลาสติกก็คือมีบ้างแต่น้อยนะทุกคนไม่ค่อยมีอยู่บนชิ้นงานเท่าไหร่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าพวก part สีขาวนี่ไม่ค่อยมีขี้พลาสติกเลยทุกคนเห็นไหม detail ก็ดีนะเส้นคือแบบหน้าตัดเส้นอะแล้วก็มีแผงอาวุธแผงอาวุธคือเยอะมากเลยนะตัวนี้ full armor เนี่ยแผงอาวุธเยอะมากแล้วก็มีอะไรเนี่ยนี่แผง beam saber แล้วก็แผงสีแดงสีแดงก็โอเคอยู่นะไม่ได้แย่แล้วก็มี พี ซี มาให้ทุกคนแล้วก็มีแผงโครงซึ่งแบ่งเป็นสองสีนะสีอาวุธสีหนึ่งสีโครงสีหนึ่งแล้วก็คู่มือ คู่มือก็คือเหมือนของแท้เลยทุกคนไม่มีอะไรมากก็คือก๊อปของแท้มาแหละคู่มือแต่ว่าก็ชัดดีนะคู่มือ รูปเริ่มชัดดีอยู่เดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบเสร็จดีกว่าไปดูกัน พอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้มาอลังการงานสร้างแบบนี้นะทุกคนกับเจ้า Full Armor Unicorn Unicorn Mode เนี่ยเขาให้แบบอุปกรณ์มาเล่นเยอะมากอะไม่ว่าจะเป็นแบบไอตัวอาวุธที่ติดอยู่กับ backpack หรือตัวอาวุธที่มันให้มาแบบเสริมเพิ่มมาอีกไม่ว่าจะเป็นแบบบาซูก้า beam magnum มีอะไรอะมี Gatling สามคู่มีบาซูก้ากับ missile อีกสองอันรวมแท้งทึงอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าอลังการมากซึ่งบอกเลยว่าในขั้นตอนการประกอบนั้นถือว่าประกอบง่ายมากตัวเนี้ยประกอบง่ายมากแบบไม่ค่อยมีจุดไหนที่ลำบากนะไม่ค่อยมีเจ็บไม้เจ็บมืออาจมีขี้พลาสติกนิดนึงแต่ว่ามันน้อยมากจริงๆไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่และนอกจากอาวุธที่ให้มาเยอะก็ยังมีมือแล้วก็แบบมี saber มาให้เล่นด้วยนะทุกคนมีตัวขาตั้งด้วยอ่ะมีตัวขาตั้งเผื่อเวลาเราอยากให้มันยืนกับพื้นแบบไม่ใช่ action base อะไรเงี้ยส่วนมือก็ให้มาทั้งหมดห้าข้างนะทุกคนก็สองคู่กับหนึ่งข้างนั่นแหละก็จะมีมือกำปืนหนึ่งมือแบคู่หนึ่งแล้วก็มือกำอาวุธคู่หนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับที่บริเวณแขนกันก่อนดีกว่าว่าจุดขยับน้องเป็นยังไงเนี่ยแขนน้องก็คืองอได้แค่นี้ทุกคนคืองอแบบเป็นจังหวะเดียวได้แค่นี้เลยโคนแขนก็สามารถหมุนได้รอบความจริงสามารถหมุนได้รอบเลยนะแต่ว่ามันติด backpack มันก็เลยหมุนได้แค่นี้ทุกคนแต่แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนี่ทุกคนแล้วก็ส่วนที่เป็นเอวก็สามารถนี่ขยับบิดซ้ายบิดขวาได้บิดซ้ายบิดขวาได้นิดหน่อยนะความจริงมันสามารถหมุนได้รอบไปละแต่ว่ามันติด backpack อีกนั่นแหละพอใส่ backpack แล้วคือน้องก็จะสูญเสียจุดขยับไปเยอะอยู่เหมือนกันไม่งั้นมันก็จะหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาทุกคนนี่ส่วนขาก็เตะไปข้างหน้าได้ งอขาได้แค่นี้ทุกคน ขาก็เตะไปข้างหน้าได้เยอะนะบริเวณข้อเท้าก็ขยับได้เยอะทุกคนขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรพวกนี้กระดกเท้าได้แต่มันก็จะแบบว่าไม่ได้เยอะเวอร์อะไรขนาดนั้นเรื่องความแข็งแรงผมจะทดสอบให้ทุกคนดูเลยนี่เขย่าเขย่าเขย่าดิทุกคนเห็นไหมแทบไม่มีอะไรหลุดลงมาเลยทุกคนเห็นไหมแทบไม่มีอะไรหลุดลงมาเลยแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงนึงก็คือเจ้าตัวเนี้ยคือถ้าเกิดพอใส่ท่อกับ backpack ไปแล้วเนี่ยมันก็จะอย่างนี้เลยคือ backpack มันไม่มันเกาะไม่อยู่กับหลังน้องอ่ะผมก็ต้องใช้แบบกาวดินน้ำมันแปะเอาไว้แต่ความจริงถ้าเกิดไม่ใส่ท่อพลังงานมันก็จะไม่หลุดง่ายนะทุกคนอันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนน้ำหนักของท่อพลังงานอะไรดึงให้มันโยกไปด้านหลังแบบนี้เนี่ยทุกคนแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่หลุดง่ายก็คือน่าจะเป็นบริเวณ missile ที่ด้านหลังเนี่ยทุกคนเห็นไหมบาซูก้าสิไม่ใช่ missile เห็นไหมมันหลุดมางี้เลยเห็นไหมทุกคน มันก็จะมีความหลุดง่ายนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าไอตัวเดือยประกบตรงนี้กับตัวเบ้ามันอาจจะแบบมีความหลวมๆกันนะนะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้หลุดจนน่าหลุดง่ายจนน่ารำคาญนะถ้าไม่ไปสะกิดมันจริงๆมันก็ไม่หลุดหรอกเอาจริงๆอ่ะโดยรวมแล้วตัวนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าคุ้มค่าเงินที่เสียนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกอบเรื่องจุดขยับเรื่องความแข็งแรงโดยรวมแล้วก็ สองสาม แบงค์แดงนี่ก็คือไม่เสียดายตังค์กันทุกคนทุกคนใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ก็สามารถไปหาจิ้มหาตำกันได้นะเพราะว่ามันถือว่างานโอเคถึงจะไม่รู้ชื่อค่ายก็เถอะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าเกิดมีงานอะไรมาอัปเดตอีกบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่นะสำหรับเจ้าตัวนี้ดีมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้ว